สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการหนังสือดีกับดีแปลนโดยแปลนปริทัศน์นุ้ยพิชาภาเลิศบุษยรัตน์จากบริษัทแปลนปริทัศน์บริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อการเรียนการสอนทั้งในและต่างประเทศ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถม มัธยม และอุดมศึกษาค่ะ ในวันนี้ค่ะ นุ้ยจะมาพูดถึง New Mathematics Connection หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ฉบับภาษาอังกฤษค่ะ โดยบริษัทแปลนปริทัศน์ร่วมกับบริษัท Marshall Cavendish จากประเทศสิงคโปร์ผลิตหนังสือชุดนี้ขึ้นมานะคะ โดยมีหลักสูตรที่ตรงตามแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ฉบับปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ และมีการสอนแบบเทคนิคสิงคโปร์นะคะ และยังสอดคล้องกับ สสวท อีกด้วย ซึ่งในทุกๆบทของ New Mathematics Connection นะคะ จะมีรูปแบบโครงสร้างที่ประกอบด้วย Objectives Getting Start Review Example Try it Think around Fun fact Revision เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ Objective หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งในแต่ละหัวข้อจะพูดถึงเนื้อหาที่เรียนในบทนั้นๆ Getting Start หัวข้อนี้ครูอาจารย์สามารถนำไปใช้เป็นคำถามปลายเปิด เพื่อเกริ่นถึงเรื่องที่จะเรียน ว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนมากน้อยแค่ไหน Review ทบทวนหัวข้อที่เคยเรียนมาตามหลัก Spiral Learning Approach ซึ่งนุ้ยได้มีการพูดถึงในคลิปที่แล้วด้วยนะคะ Example มีตัวอย่างที่หลากหลายเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนในเรื่องที่เรียน Try it แบบทดสอบสั้นๆ เพื่อประเมินความเข้าใจของนักเรียนในเรื่องที่เพิ่งเรียนไป Think around คำถามชวนคิดระหว่างเรียน เพื่อเปิดประเด็นให้นักเรียนพูดคุยและใช้ความคิด Fun Fact เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ สอดแทรกเรื่องที่เรียน ช่วยให้นักเรียนไม่เคร่งเครียดกับเรื่องเรียนจนเกินไป ไม่รู้สึกน่าเบื่อ และรู้สึกสนุกกับการเรียน Revision แบบฝึกหัดสรุปทบทวนเรื่องที่เรียนมาทั้งหมด ซึ่งจะมีอยู่ในท้ายเล่มของหนังสือเรียนทุกๆชั้นปี ที่กล่าวไปนั้นคือโครงสร้างของ textbook นะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง workbook กันบ้างดีกว่า workbook คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ที่ให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกทำนะคะ ฝึกฝนเพื่อความชำนาญและก็เพื่อความเข้าใจนะคะ Workbook ของเราค่ะ มีการดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานควบคู่กับ textbook ด้วยนะคะ ควบคู่ยังไงมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะใน textbook ค่ะจะมีลูกศรที่มีคำว่า go to exercise นะคะ มีระบุเลขของ exercise ใน workbook ค่ะ ซึ่งตรงกับเนื้อหาในบทนั้นๆของหนังสือเรียน Checklist ใน workbook นอกจากจะมีแบบฝึกหัดหลายรูปแบบแล้ว ท้ายบทยังมีการประเมินผลความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรียนด้วย คุณครูผู้ปกครองหรือตัวนักเรียนเองสามารถตรวจสอบและทำการประเมินในหัวข้อที่เรียนได้ ถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปอ่าน textbook และทำแบบฝึกหัด workbook ได้ My Thoughts กิจกรรมเสริมและคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียน และได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้ว เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องที่เรียน ทั้งหมดนี้นะคะคือโครงสร้างที่อยู่ใน Textbook และ Workbook ของ New Mathematics Connection ค่ะ ซึ่งซีรีส์นี้นะคะมีตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึง หก เลยนะคะ หนังสือเรียนของเราราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งชุดค่ะ อยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ใน หนึ่ง ปีค่ะ เราจะใช้เพียงแค่ สอง เล่มเท่านั้นนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้ง สอง เทอมเลย เทอมหนึ่ง และเทอมสอง เลยนะคะ ถ้าคุณครูอาจารย์ ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าโรงเรียนไหนที่มีความสนใจแล้วก็ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ฝ่ายขายของบริษัทแปลนปริทัศน์นะคะ โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง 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 นะคะ ต่อ สอง สอง หนึ่ง ถึง สอง สอง สี่ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีอีกหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Official Line ไทยบุ๊กแฟร์ ดอท คอม YouTube Channel ทุกๆช่องทางนะคะ เสิร์ชหาคำว่า แปลนปริทัศน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ และยังเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแปลนปริทัศน์อีกด้วย ก่อนที่วันนี้เราจะลากันไป อยากกระซิบบอกไว้นิดนึงค่ะว่า อย่าลืมชมคลิปหน้าของเรานะคะ ถ้าพลาดไปเนี่ยเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่คณิตศาสตร์นะคะ เรายังมีวิทยาศาสตร์แบบสิงคโปร์อีกด้วย อยากทราบว่าเป็นยังไง รอชมกันได้ใน New Science Connection ค่ะ และสำหรับวันนี้นุ้ยคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ